นะครับ
ตัดทิ้งเลยสิครับ
นี่
<laughs> การนวดนะครับเราอาจจะนวดพื้นฐานไปก่อนเพื่อให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลม นะครับเพื่อปรับ นะส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะกด นะเพราะเนื่องจากเขามีอาการไปถึงแขนด้วยถึงมือด้วย
แค่อย่างนี้ก็ตึงแล้วอาจารย์
แค่นี้ก็ตึงแล้ว
<laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไร
นี่ไงตึงแค่นี้นะตึงที่เพก
อันนี้เพกพับเลย
อ่า
เพกตึงทันที
ตึงแล้วไปถึงปลายมือ
รู้สึกชาไหม
อันนี้คือจะแก้เป็นเพกก่อนใช่ไหมอาจารย์
ไม่ ยังไม่ชาแต่ว่ามันมึนไปนู่นอ่ะมึนค่ะมึนค่ะ
มันมึนไปนู่นแล้วเนาะ โอเค
อันนี้จะแก้เป็นเพกเหรอคะอาจารย์
อันนี้ถ้ายืดนี้ยืดเพก
เพก
เดี๋ยวอาจารย์จะนวดคลายก่อนเพราะจริงๆยืดแค่นี้เขาตึงแล้วแสดงว่าเพกเขาก็แย่แล้วเนี่ย
ตึงแล้ว
ปกติมันไม่น่าจะกดหลังลองเปรียบเทียบข้างนู้น
มีดมา
ไม่เป็น
อันนี้หย่อน
มีดมาเพกเยอะ
เห็นไหม
เองเยอะ
ทีนี้ถ้าเราเขายืดอย่างนี้ตึงเนี่ยแสดงว่าเพกถูกยืดเราก็จะแก้ตรงนี้เลยก็ได้ครับ นะโทษที กดตรงนี้มีร่องนะกด
กดตรงช่วงประตูลมถ้าเป็นแผนไทยประตูลมนะคะ
ประตูลม กด
ประตูลมแขน
อันนี้จะกดค้างไว้สัก30วินาที1จุดประสงค์ก็คือ1กดเส้นเลือดที่วิ่งไปเลี้ยงแขน2เป็นการคลายกล้ามเนื้อเพคโตริสที่อยู่ด้านหน้า นะครับ ตอนนี้รู้สึกอะไรครับ
มึนชา
รู้สึกมือที่มือมันรู้สึกอะไร
ชา
ใช่
ชาๆใช่ไหมเพราะว่ามันกด ที่เส้นเลือดเส้นประสาทอยู่ แต่ต้องกดพอประมาณนะไม่ต้องนานมาก30วินาทีพอแล้ว
ง่วงมากเลย
ทำอะไรมาที่ลงที่ไหนมาจาก
จีบทั้งคืนเลยเมื่อคืน
เสียงเขา คลาย ตรงนี้เป็นไง เบาขึ้นเลยเห็นไหมเพราะกล้ามเนื้อมันรัดตัวอยู่
เหรอ
รัดตัวตรงนี้
ไม่ได้กิโลเลย
เห็นไหมมันรัดตัวอยู่พอเราคลายเส้นนี้เพราะว่าเส้นนี้สำคัญมาก
ขายเพลง
มีเส้นเลือดเส้นประสาทที่ลอดจาก ไหปลาร้าแล้วลอดเข้าร่องนี้ก่อนจะเข้าสู่รักแร้ แต่นี้เราก็จะเดินอาจารย์ก็จะกดตรงเส้นเลือด ใหญ่ของรักแร้ไล่เส้นเลือดก่อนเพื่อเปิดลมให้เลือดมันเดินเนาะ
ไล่เส้น เลือด ไล่เส้นเลือด
ทีนี้ก่อนการกดตรงนี้เนี่ยเส้นเลือดใหญ่จะวิ่งผ่านรักแร้แล้วก็วิ่งผ่านร่องนี้มา แล้วก็แตกมาตรงกลาง
เข้าร่องกระดูกเล็กตรงนี้เหรอคะอาจารย์ร่องที่
อะไรจ๊ะ
ข้อต่อที่มันเป็นร่องอยู่ใช่ไหมคะ
เอาไม่ใช่นั่นเส้นประสาท นี่อาจารย์จะกดเส้นเลือดตรงกลางรักแร้วิธีการจะดูได้ไงให้จับชีพจรก่อน
ค่ะ
นะเวลาจะกดตรงนี้ตอนนี้เต้นอยู่ ถ้าเรากดไม่ต้องแรงนะครับกดลงไปกึ่งกลางเลยเบาๆพอหยุดนั่นใช่ พอหยุดแล้วพอแล้วไม่ต้องไปกดแรง ตรงนี้จะหยุดเต้นแล้วกดค้างไว้30วินาที เรากำลังจะกั้นเลือดเส้นเลือดใหญ่ จากรักแร้ที่วิ่งไปเลี้ยงแขน ตรงนี้ต้องหยุดเต้น
ให้มันฉีด
ถ้าหยุดเต้นแสดงว่าเรากดถูก ถ้ายังเต้นอยู่แสดงว่ากดผิด
กดไม่ถูก
ไม่ถูกต้องหาแต่ไม่ต้องแรงมากไม่จำเป็นต้องไปคว้านไปลึกมากเพราะเส้นประสาทเยอะทำให้คนไข้บาดเจ็บ นะกดนุ่มๆเบาๆเห็นไหม เจ็บไหมที่การกดไม่เจ็บเห็นไหม บางคนไม่เข้าใจอัดกันเข้าไป คนไข้ก็ระบมแล้วแขนชาด้วย ตรงนี้ยังหยุดเต้นอยู่เลยเห็นไหมถ้าอาจารย์กดถูกตรงนี้จะหยุดเต้น แค่เทียบ โอเคแล้วปล่อยช้าๆร้อนไหม นั่นคือกักเส้นเลือดให้เลือดเขาเลี้ยงมาหล่อเลี้ยง เส้นที่2ก็คือจุดนี้มันวิ่งออกมานี่ จับใหม่เหมือนกัน
กี่ช่วงคะอาจารย์
มีหลายช่วง ตรงนี้ด้วยสัญญาณนี้ด้วยนะครับแล้วกึ่งกลางเป็น เส้นเลือดจะวิ่งผ่านเส้นนี้ตอนนี้จันจับนะเต้นอยู่นะ จันจะลงกด
ออกไป
พอกดปั๊บหยุดแล้ว ถ้าหยุดแสดงว่าใช่ กดค้างไว้เหมือนกันไม่ต้องแรง
อืม อาจารย์มันจะเป็นมึนชาที่ปลายมือ
มันจะมึน ชามันขาดเลือดอยู่เดี๋ยวนั่นอยู่ พอประมาณน้ำหนักพอประมาณอย่าให้เจ็บ เราเช็คดูว่าชีพจรหยุดไหมหยุดโอเค ถ้านั่นแสดงว่าเรากดเส้นเลือดถูก นี่คือการคลายทั้งแขน
อืม
ให้เลือดไปเลี้ยง นี่เรายังไม่ได้นวดกล้ามเนื้ออะไรเลยแค่กดเส้นเลือด ให้เลือดมันถ่ายเทไปเลี้ยงข้างล่าง พอปล่อยเป็นไง ร้อนนั่นคืออันนี้เส้นเลือดจุดที่2 1 2 3แล้วอาจารย์กด3จุดแล้วนะ
ค่ะ
เป็นจุดเส้นเลือด จุดที่4คือข้อพับเลยครับ เราจะไล่เส้นเลือดมาทั้งหมด อยู่ตรงกลางข้อพับนะครับ กลางข้อพับเลยนะค่อยๆลงนุ่มๆกดค้างไว้สัก30วินาที1นับ30มีปวดมีอะไรไหม นิดๆนะตึงๆหน่อยเนาะ กดตรงร่องเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นเลือดจำได้ไหมที่เราให้เลือดกันจะให้ตรงนี้
ใช่
จะแทงเข้าไปตรงนี้ก็คือเส้นเลือดแดง
อืม
ที่เรากดนี่คืออาจารย์กำลังกดเส้นเลือดแดงนะ แต่อยู่ตำแหน่งตรงข้อศอกหรือชีพจรเรานั่นเอง
อืม
งั้นสิ่งที่เรานวดก็คือต้องการให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายนั่นเอง คลาย ร้อนไหมเห็นไหมทุกจุดที่ปล่อยจะร้อนหมด นั่นแสดงว่าเส้นเลือดที่เราไปเลี้ยงส่วนปลายเริ่ม แล้วก็มันก็จะวิ่งผ่านเส้นนี้ครับ วิ่งผ่านเข้ามือเลย มันก็จะวิ่งตรงกลางตรงนี้เราก็สามารถจะกดได้หมดส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะตรงนี้เราก็จะกดนุ่มๆนะครับปล่อยลงไปธรรมดา ตึงพอประมาณ30วิเหมือนกัน นี่อาจารย์กำลังไล่เส้นเลือด
พี่อยู่ข้างหลังนะ
1 ใน 3นะตำแหน่ง1 ใน 3ของ
จัดไว้ให้แล้ว
ท่อนแขนไปล่าง
อืม
แต่การกดที่จะให้เส้นเลือดเดินเนี่ยต้องกดให้นานถึง30วิถึง45ไม่ใช่กดแป๊บเดียวนะอาจารย์ต้องกดค้างไว้เห็นไหม มันถึงจะกักเลือดให้มีพลัง ถ้าเรากดแป๊บเดียวเลือดมันยังไม่ทันมันเดินนิดเดียว อ่ะพอปล่อย เห็นไหมจะร้อนไปเลย นี่คือหลักนะอีกจุดหนึ่งเหนือข้อมือ นะครับเหนือข้อมือเลยประมาณสัก2นิ้วอันนี้ก็จะส่งเลือดไปเลี้ยงในฝ่ามือ นะก็เป็นเส้นเลือดใหญ่เหมือนกันลงมานี่ นะกดพอประมาณนะครับ ถ้าพื้นแข็งเราต้องเอามือไปรองเดี๋ยวกดกระดูกเขาหัก ถ้ากดตรงกลางมันจะระหว่างเรเดียสเอาหน้า จะไม่โดนกระดูกเท่าไหร่ กึ่งกลางมันจะเป็นร่องของ เอ็นพังผืด
รู้สึก
สบาย
เอายกดูสิตอนนี้แค่นี้พอเรา
สบาย
เดินเลือดลมเขาแค่5-6 จุดแค่นั้นนะเขาก็รู้สึกเบาแล้ว
test หน่อยค่ะตื่นมา test หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเอาลุกขึ้นมาเทสด้วย
ลุกขึ้นมาเทส
ถ้าเป็นจริงจะได้จดรอบ
<laughs>
<laughs>
ลองยกดูสิรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
เพกไปข้างหลังค่ะ
ก็ตึงนิดเดียว
ที่มันเจ็บมันเพกไปข้างหลัง
กว่าตอนที่ยัง
อันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้นี่ทำไมไม่เจ็บละจานจานดัน
นะไม่เจ็บแล้ว
ดันแขนหนูเลย
จานดันแขน
ไม่ใช่ ดันนะ
เออว่ะ
เพราะจานคลายตรงนี้แล้วไง
เออไม่เจ็บแล้ว
อ๋อ
คลายเพกแล้วไง
อาจารย์
โอ้อันนี้ถูกต้อง
ตอนแรก ตอนแรกแบบว่า
เป็นข้อได้
ตึงไปหมด
ใช่ค่ะใช่
ได้ไหม
โอเค
ใช่
โอเคโอเค
โอเคแต่ตัวนี้ยังอยู่
นี่ยังไม่ได้ทำเราทำแต่ด้านหน้า
อืม
อันนี้เพก
เห็นไหม
อืมอืม
ต่อไปเป็น
นี่คือนี่เรายังไม่ได้นวดอะไรเลยแค่กดเส้นเลือดให้เดิน
ใช่
เดี๋ยวต่ออะไร
ใช่ไหมกดเส้นเลือดใหญ่แล้วก็การกดลงไปตรงนี้เราได้คลายเส้นกล้ามเนื้อเพก
อะไรนะตรงนี้นี่
Posterior deltoid
ด้วย เมื่อกล้ามเนื้อเพกคลายตัวการ
เดลตอยใช่ไหม
ลดการกดของเส้นเลือดเส้นประสาทก็ดีขึ้น
จะได้ลอกทัน
อืม
เห็นไหมไม่ได้ต้องใช้เทคนิคอะไรเลย
นึกได้จดไว้ก่อน
ยังไม่ได้นวดที่กล้ามเนื้ออะไรเลยก็รู้สึกโล่งเบาแล้ว
ต่อไปเป็น เดลตอยใช่ไหมคะ
อืม
Posterior deltoid
นะครับ ตอนนี้นอนอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็จะต้องมาดูกล้ามเนื้อที่เขาเป็นปัญหานะครับ
กล้ามเนื้อไตเสร็จ กล้ามเนื้อไปไหน
กล้ามเนื้อตัวนี้เป็นเรารู้ว่ามีปัญหาของ tennis elbow ใช่ไหมครับ วิธีการนวดท่านี้เนี่ยเราจะนวดมือเดียวก็ได้โดยการจับของเขางอข้อมือลง
ค่ะ ข้อมือลง
นะจะลงเบาๆนะ ถ้าเจ็บพอประมาณ นะครับคลายเส้นตรงนี้เป็น origin ของกลุ่มที่ทำหน้าที่เห็นไหมตึงนะเจ็บใช่ไหม
แอบ
ไม่ต้องแรงนะครับถ้าแรงมากเดี๋ยวเขาจะระบม ก็คลายเบาๆแค่นั้นแหละแต่เราจานใช้ท่านี้เพราะอะไรจะช่วยยืดตรงนี้ให้ตึง
จะยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มัน
ใช่ยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ให้ตึง
ดีขึ้น
ชี้นกชี้หนูไม่ชี้ใช่ไหมอาจารย์
หรือ ถ้าเจ็บมากไม่ใช่ที่นกที่หนูอันนี้เป็น ข้อศอกครับ
กล้ามเนื้อข้อศอก tennis elbow
อาจารย์จะถ้าเจ็บมากเราใช้ข้อมือ จับล็อกในท่านี้เสร็จเราใช้ฝ่ามือกดลงเบาๆ
อืม
อันนี้จะได้ทั้งมัดเลย
ได้ ใช่
เห็นไหมถ้าเป็นนิ้วมันอาจจะแบมันจะ
อือฮึ
มัน
เจ็บแหลม
แบะ
จะทิ่มแรง
เจ็บแหลม
แหลมเจ็บแหลม
ทรมาน
นะกดค้างไว้30วิ1 2 3 4
เก็บแล้ว
นะกดค้างไว้30วิ น้ำหนักพอประมาณเจ็บไหม พอประมาณนะ
เจ็บแบบสบาย
เจ็บแบบสบาย
<laughs> เจ็บแบบสบาย
เราจะมองว่าเป็นจุดก็ได้แต่จริงๆแล้วมันเป็นแนวของกล้ามเนื้อของเอ็นที่เขาตึงตัวอยู่แค่นั้นเอง เรา stretch ไปด้วยแล้วก็ compress ไปด้วยถูกไหม
ค่ะ
stretch ร่วมกับ compress เป็นเทคนิคที่ใช้ร่วมกัน30วิ คาบใหญ่
คาบใหญ่
สูตรนี้ คลาย ลองดู
สบาย
เห็นไหม
ไป
เบาขึ้นเลย กล้ามเนื้อที่มันตึงอยู่มันก็คลายเนี่ยไม่ต้องนวดมากเลย นะครับเดี๋ยวเราก็อาจจะใช้เราอาจจะคลึงจะนวดอะไรเสริมก็ไม่เป็นไร นะครับทีนี้การนวดกล้ามเนื้อตัวนี้มันยาวมาถึงตรงนี้ เราก็อาจจะต้องคลายไปด้วย ใช้ท่าเดิมก็ได้ครับแล้วก็ใช้กดทั้งแขนเลยก็ได้นะครับกดในท่านี้ ไล่ลงมา เพราะการใช้ฝ่าอุ้งมือเนี่ยมันจะได้ทั้งมัดเลยนะ มันจะสบายขึ้นถ้าเป็นนิ้วเนี่ยมันจะเจ็บมาก
สบาย
นะเรากดไปน้ำหนักพอประมาณ นะโดยที่เรายึดในท่าตึงเอาไว้
คือเจ็บแล้วเจ็บสบายไม่เจ็บแบบว่าโอ้ยใจจะขาดใช่
ไม่เจ็บทรมานใช่เจ็บสบายสบาย เจ็บแล้วอยากเจ็บอีกนี่
<laughs> ต้องมาหาคุณหมอบ่อยๆแล้วเจ็บแล้วอยากเจ็บอีก
นะฮะย้ำไปแล้วฟีลลิ่งที่มือเราก็ให้สังเกตความนุ่มตัวของเขาเป็นยังไง
อืมไม่ได้กดเลย ไม่กดเลย
นะอันนี้ก็เป็นการคลายกล้ามเนื้อทั้งมัด มันมัดใหญ่ ส่วนด้านในที่เขาเป็น golfer เวลาทำก็จับกระดกข้อมือเห็นไหมถ้าอยู่ใต้เตียงเราก็เอามือเอาขาดันไว้ นะครับขาดันแล้วเอาอุ้งมือกดลงไปก็ได้ นะกดให้ถนัด ตึงไหมตึงเลยใช่ไหม ไล่ลงไปทั้งมัดเลย ถ้าจุดต้นตออยู่ตรงนี้เราก็กดคาบใหญ่ก็ได้ น้ำหนักพอประมาณไม่ให้เจ็บมากนะ
อืม
เห็นไหมอาจารย์จะให้เขาดันกระดกข้อมือไปด้วย คลาย โอเค เทสดู
สบายอาจารย์
เบา ล่งใช่ไหม เห็นไหมไม่ได้ไปนั่นมากเลย ขอให้รู้ตำแหน่งหลักของเขา
เออเนี่ยอาจารย์แขนหนูสะบัดบ้างไว้ก่อน
ข้อดัง
คือใช่
ข้อมันเกิดการ มันหลวมตัวนะ
ห้ามตั้งแต่วันเจอกันวันแรกแล้ว
ไม่ใช่ถ้าไม่สะบัดเลยมัน
อึดอัด
คืออย่างเงี้ยมัน
ไม่ใช่อึดอัดมัน
มันโล่ง
เหมือนขัดขัดอยู่
เหมือนมีอะไรงัดอยู่มันมีอะไรขัดอยู่
ครับ จริงๆแล้วเราสามารถจัดกระดูกในข้อศอกในข้อนี้ได้
มันเหมือนมีอะไรขัดไงมันต้องสะบัด
อืม ดังก๊อบแก๊บแล้วข้อเกียบ
ก็
เดี๋ยวจัดกระดูกค่อยเรียนที่หลัง
ห้ามสะบัด
เห็นไหม
โอเค
ดังไม่เจ็บดังแบบอร่อย
ดังเสียงอร่อย